มาไลฟ์สดให้หน่อย อ่ะช่วย
นะครับ
แล้วมันบังมันเปิดแล้ว
แอดมินนะครับ แอดมินลิงสวนเบนนะครับ
แอดมินลิงใช่ไหมจะภาค
เดี๋ยวโดนด่าครับไปเอาเก้าอี้มานั่งนี่แหละ
เอาเจ้าแปลว่ายกก็ไม่ เอาถือไว้สัน
เอานะครับ อุ้มกำลังมาครับเดี่ยวกับปอนไหมครับ ซ้อมเดี่ยวกับปอนเลย ซ้อมเดี่ยวกับปอน นะครับ
เอาเจ้ามานั่งเหี่ยปะ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวนเบนเรา เหลี่ยม 2-2 พี่นางแลกข้ามหัวนะครับ กับฝั่งนั้นสวนสยาม ฝั่งนี้เป็นพี่นางกับพี่สมนะครับ เตะกับฝั่งสวนสยาม ฝากกดไลค์กดแชร์เลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ แต้ม 0-0 ครับ ฝั่งสวนสยามเป็นฝ่ายทรง ผสมเปิดลูกแรกโรยเข้าไปพี่นางว่าไง พี่นางมองตายครับลูกนี้ เป็นแรกเสิร์ฟแรกข้ามนะครับ แต้ม 0-0 ครับ พี่นางเสิร์ฟไปฝั่งนั้นเปิดยกมาว่าไง ต่อสมเกี่ยวได้พี่นางว่าไง พี่นาง ได้แต้มครับ 1-0 สวนเบนเรา ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้สวนเบนต้องปูนปูนแล้วครับ นางเสือไป พี่สมเกี่ยวได้พี่สมยกมาพี่นางไหม เป็นแต้มครับ แต้ม 2-0 ครับสวนเบนนำ แต้ม 2-0 ครับ โยกเข้ามา พี่สมเกี่ยวได้โยกเข้าไปพี่นางว่าไง พี่นางตีหยอดลูกนี้อย่างโดนเกี่ยวเป็นแต้มครับพี่นางหยอดดีครับลูกนี้
เอานะครับแอดมินลิงเปลี่ยนมือมานะครับ
พี่นางเสิร์ฟไปเปิดได้ฝั่งนั้น ยกขึ้นมา ตะสมเกี่ยวได้ 1 2พี่นางว่าไง
แต้มนะ
เป็นแต้มครับลูกนี้ ที่ว่าตะสมเกมเกี่ยวได้
เจ๊นางไม่ต้องกิน
เกือบทุกเม็ดแล้วนะครับเกมเกี่ยว
แอดมินนะครับ คุณปอนครับไปเทน้ำใส่สนามทำไมครับ
แต้ม4-0นะครับ พี่นางเสิร์ฟเปิดมาลูกนี้ โมงดีครับลูกนี้
พี่เสือ ซีซ่านะครับ
แต้ม0-4 ครับ
กองเสียบอกว่ามันนั่งไกลๆเนี่ย
เปิดมา1ผสมยกพี่นาง โมงลูกนี้ยังโดนเกี่ยว ว่าไง โมงไม่ข้ามนะครับ แต้ม4-0ครับ นางเสิร์ฟดีครับลูกนี้ โอ้ลูกนี้โมงดีครับโมงข้ามหัวพี่สมเลย
ผู้กองอยู่ฝั่งคุณนี่
แต้ม0-4นะครับ ผมยกพี่นางว่าไง
เฮ้
พี่นางมงดีครับลูกนี้มงพลิกเน็ตลง
ย
แต่ว่าเกมยกเกมเกี่ยวฝั่งสวนเบนยัง 100% อยู่นะครับ
เพิ่นไปสลอเสียฟังหมดเลย เพิ่นไปสลอเสียเขาเสีย
แต้ม4-0ครับพี่นางเสิร์ฟ1 2ลูกล้นครับตะสมยก 1 2พี่นางว่าไง
แต้มนะเจ๊โดด
ยังโดนเกี่ยว พี่สมยังเกี่ยวได้พี่นางว่าไง พี่นางมงเป็นแต้มครับลูกนี้ สวัสดีผู้ชมทุกท่านเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ เราด้วยนะครับ
อย่าวางยาข้างตัวเอง
นางเสิร์ฟ1 2เปิดได้ยก ลูกล้น ยกมาลูกนี้พี่นาง
เฮ้ย
พี่นางหยอดดีครับลูกนี้
บุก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 กูทับหน่อย ลงจมแล้ว
แต้มตอนนี้สวนเบนนำอยู่6-0นะครับ พี่นางเสิร์ฟลูกนี้ยกยากแล้ว ผสมเปิด1 2 พี่นางว่าไง
โดดนะโดดนะ
ยังโดนเกี่ยวลูกนี้ ผสมเปิด 1 2พี่นางว่าไง
สะบัดหน่อยเจ๊สะบัดหน่อย
พี่นางหยอดดีครับลูกนี้ ว่าเกมเกี่ยวผสมยัง 100% อยู่นะครับ
ไป
แต้มสวนเบญนำ7-0นะครับ กลางเสิร์ฟเปิด1 2โผงมาสะสมเกี่ยวได้ครับ1-2พี่นางว่าไงพี่นางแก้ไปนะครับลูกนี้1-2สะสมโอ้นิดเดียวครับมงดีครับลูกนี้ เปลี่ยนทรงนะครับ แต้ม0-7ครับ เสิร์ฟดีครับลูกนี้ พี่สมหลงทางเลยนะครับลูกนี้1-7นะครับ นางมง มงดีครับลูกนี้ ไล่มาอีกแต้มหนึ่งแล้วนะครับ
เฮ้ยผู้กองคืออะไรยัง
แต้ม 2-7นะครับ
ไอ้คือผู้กอง
สมยก2พี่นางมง โดนเกี่ยวครับลูกนี้ ได้สวนสยามฝั่งสวนสยามไล่ขึ้นมาอีกแต้มหนึ่งแล้วนะครับ
3-2เหรอ
แต้ม3-7นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ใครที่เข้ามารับชม
โดด
พี่นางมง ยังโดนเกี่ยว สมเกี่ยวได้
สะบัดสะบัด
พี่นางว่าไง พี่นางมงดีครับลูกนี้ หยอดลงหน้าซ้าย
ผู้กองอย่าออกอาการเนี่ย อาการออกนะ
แต้ม7-3นะครับ พี่นางเสิร์ฟ เปิดมา1 2ลูกนี้ว่าไงมงดีครับลูกนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลย เปิดมาลูกนี้พี่สมเปิด2พี่นางว่าไง โดนเกี่ยวครับลูกนี้ ลงมา
เอาหน่อยเอาหน่อย
ฝั่งสวนสยามไล่ขึ้นมาอีกแต้มหนึ่งแล้วครับ พี่นางโมงไปโดนเกี่ยวครับลูกนี้ เปิด1 2ยกไปพี่นางไหม พี่นางโมงไม่โดนครับลูกนี้5-7นะครับ ฝั่งส่วนสามไล่ขึ้นมา เปิดมาลูกนี้ผสมเปิด2ว่าไงพี่นาง แต้ม6-7นะครับ เสิร์ฟไม่ข้ามครับลูกนี้ แต้ม7-6ครับพี่นางเสิร์ฟเข้าช่องกลางยังเปิดได้ยกมาค่อนข้างไกลครับ ลูกนี้มองข้ามหัวพี่สมครับ ถือว่าลูกนี้แก้มาดีนะครับ แต้ม6-7นะครับ สมยกพี่นาง โหม่งลูกนี้โหม่งดีครับโหม่งเข้าช่องกลางนะครับ สุดเกรงใจแล้วครับลูกนี้ แต้ม7-6นะครับ พี่นางเสิร์ฟ เปิด1 2ยกเข้ามา โอ้โหโหม่งดีครับลูกนี้
เอาไหมเอาไหมล็อกมา
เสิร์ฟมาลูกนี้จะเปิด1 2ยกเข้าไปหน้าเน็ตพี่นางโมงดีครับลูกนี้โมงเข้าช่องกลางเลยครับ แต้ม7-6ครับพี่นางเสิร์ฟเข้าช่องกลางครับลูกนี้ ยังยกได้ โอ้โหโมงดีครับลูกนี้ เมื่อกี้ สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แต้ม6-7นะครับ เสิร์ฟหยอดมาลูกนี้ตาสมว่าไง ยังยกไปได้ครับยกล้น โอ้โหลูกนี้ตาสมแก้ไขได้ดีครับลูกนี้ ถือว่าเสิร์ฟฝั่งนั้นถือว่าเสิร์ฟหยอดดีแล้วนะครับตาสมยังเร็วอยู่ครับ ดูครับลูกนี้ ล้นมาครับ ถ้าพลาดผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยด้วยนะครับแอดมินมือใหม่ครับ
มาครับมา
แต้ม6-7นะครับ เสิร์ฟมาลูกนี้ซ้ายตาสมเปิดได้1 2พี่นางว่าไง พี่นางยังโดนเกี่ยวอยู่ครับ โอ้โหครับลูกนี้โมงดีครับลูกนี้
เอาไหมเอาไหม เอาไหมไม่เป็นไร
แต้ม7-7นะครับ เปิดมาลูกนี้ผมเปิด1 2พี่นาง หยอดไม่ลงครับยังเกี่ยวได้ ลูกนี้ผสมมาไง1 2พี่นาง พี่นางมองเขาช่องนี้ยังเปิดได้ มองพี่นางเปิดได้ พี่นางมอง พี่นาง แก้ไขดีครับ ไม่ค่อยจะเห็นนะพี่นางเปิดหัวลูกนี้
กินน้ำก่อนกินน้ำก่อน แก้มเราอยู่เจ็บเลยนะ พี่เสือสวยแล้วพี่เสือ
ยุงค่อนข้างเยอะนะครับ แต้ม7-7ครับสูสีมากครับพี่นางเสิร์ฟ มอง โอ้โห มองดีครับลูกนี้ แต้ม7-7นะครับ เปิดพลิกเน็ตมาพี่สม1 2พี่นางมงดีครับลูกนี้
ปลดล็อกเราชนะเนี่ยปลดล็อก
ยกมาค่อนข้างไกลครับผมเปิด1 2พี่นาง โอ้ยกล้นครับ1 2สมได้ น้อยเดียวครับลูกนี้ สวัสดีผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ลูกออก แต้ม7-7นะครับ1 2ยกมาค่อนข้างไกลครับ ตะสมเกี่ยวได้1 2พี่นางแก้ไขได้ดีครับ โอ้ครับโมงดี แต้ม7-7นะครับ1 2พี่นางมง พี่นางมงดีครับลูกนี้ สวัสดีผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ตอนนี้เราทำการแข่งขันก็นะครับ ชิงเงินรางวัลที่สนาม SB บางปูนะครับ หยอดมาลูกนี้ผสมเกี่ยวได้พี่นางว่าไง พี่นางหยอดลูกนี้เป็นแต้มครับพี่นางถือว่าหยอดดีนะครับ ถือว่าตะสมเกี่ยวได้ดีครับ ป๋าหลบนะครับ ส่วนเบน บทล็อก แต้มที่8ได้นะครับหลังจากอยู่7แต้ม8-7นะครับ นางเสิร์ฟ ไปแล้ว ผสมเปิดได้1 2พี่นาง ผสมไปได้พี่นาง มองเข้าช่องกลางครับลูกนี้ ส่วนเบนได้ขึ้นมาอีกแต้มหนึ่งนะครับ แต้ม9-7นะครับ สวนเบงนำ พี่นางเสิร์ฟ เปิดได้1 2หล่นแล้วครับพี่สมว่าไง เป็นแต้มเลยเป็นแต้ม ยังโดนเกี่ยว โอ้ฝั่งนั้นมงไม่โดนครับเป็นแต้มของสวนเบนอีกแต้มหนึ่งนะครับ ว่าเกมเกี่ยวพี่สมวันนี้เกี่ยวได้เกือบ 100% นะครับ แต้ม10-7นะครับ เปิด1 2มงดี พี่นางเปิดดีครับลูกนี้ว่าไง ยังเปิดได้อีก พี่นางแก้ไขดี เกียร์แล้วผสมเปิด1 2พี่นางว่าไง พี่นางงงดีครับลูกนี้ โอ้โห พี่นางถือว่าเกมเปิดวันนี้สุดยอดครับพี่นางเกมเปิดวันนี้เปิดได้ทั้งสองลูกครับลูกแรกเปิดหัวครับลูก ที่สองเปิดขาครับ สวนเบนได้ขึ้นมาอีกแต้มหนึ่งแล้วนะครับ แต้ม11-7แล้วนะครับ พี่นางเสิร์ฟ ฝั่งนั้นเปิดยกขึ้นมา พี่สมเกี่ยวได้พี่สมว่าไงพี่นางมง พี่นางมงดีครับลูกนี้ แต้มขึ้น12ส่วนเบนต้องการอีกแต้มเดียวนะครับ ต้องการอีกแต้มเดียวจะเข้าวินแล้วครับสวนเบน
แก้เลยแก้เลย
แต้มเดียวเกมครับมาดูว่าพี่นางจะปิดเกมได้หรือเปล่าพี่นางเสิร์ฟไป1 2โอ้โหครับแก้ไขมาดีมงดีครับลูกนี้7-12นะครับ เปิดมาพี่สมเปิด1 2พี่นางว่าไง พี่นางมงดีครับลูกนี้ ถือว่าวันนี้พี่นางมามั่นใจมากครับสวนเบนเรา สวนเบนต้องการอีกแต้มเดียวนะครับแมตช์พอยต์ครั้งที่2นะครับ นางเสิร์ฟฝั่งนั้นเปิด1ค่อนข้างไกลแล้วครับ พี่สมเปิด1 2ปิดแมตช์ได้หรือไม่ สมเปิดดียังเกี่ยวได้ฝั่งนั้นโจกขึ้นมา ลูกนี้โมงดีครับข้ามหัวพี่สมเลย
โอ้ย happy birthday
ยังสวนเบญยังปิดแมตช์ไม่ลงนะครับ แต้ม7-12นะครับ ฝั่งสวนสยาม เสิร์ฟมาอ้าวเสิร์ฟไม่ข้ามครับลูกนี้
30ใครเอา30 30ใครเอา เก่งพ่อจับก็คือเอาไปเพลงเงี้ยสิจับก็จับก็คือ
มารับชมเกมกันต่อนะครับแต้ม12เนี่ยเกมไม่เกมเปิดไปเปิดหนึ่ง ยกสองล้นแล้วครับพี่นาง จะปิดแมตช์ได้หรือเปล่า ยังเกี่ยวได้ ผมเปิดหนึ่ง สองพี่นาง เรียบร้อยสวนเบญเข้าวินครับสวนเบญเข้าวิน ว่าโมงได้ดีครับลูกนี้ เป็นฝั่งสวนเบญนะครับเอาชนะสวนสยามไป12-13-7นะครับ ขอปิดไลฟ์เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ